สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้นกกี้มาสวนคนไทยนะคะ ที่อยู่ที่อเมริกาก็ขับจากบ้านนกกี้มาประมาณหนึ่งชั่วโมง แต่คุ้มค่ามากเลย พอมาที่นี่แล้ว คิดว่าตัวเองอยู่เมืองไทยเลยนะคะ แบบทั้งบรรยากาศทั้งต้นไม้ทั้งทุกอย่างเลย เดี๋ยวนกกี้พาไปดู ดีใจมาก ที่นี่นะคะ เป็นเอ่อคุณตาคุณยายเขาก็มาแบบ มาทำเป็นสวน เป็นสวนของคนไทยใหญ่ๆเลยอ่ะ เป็นสวนคือผัก ผักไทยทั้งนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวนกกี้พาไปดูรอบๆอีกที คือมันใหญ่มากดีกว่า นี่นะคะ มันใหญ่มากเลยอ่ะ โอ้ย นี่ โอ้โห มะเขือ เดี๋ยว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 
ไหน
เอออย่ากัด
อย่าไปเหยียบมดไฟได้
ไม่ทันละยาเหยียบไปเยอะมาก
พอไหม
พอแล้วพอแล้วค่ะ
พอปะ
พอแล้ว
เฮ้ย เราเอาไปด้วยดิ
ไม่ใส่เลย
อันไหน
เนี่ย
ยังไงให้ผู้หนึ่งอีก ไปถือเอาก็คุบัน
เราจะเพราะว่าหวานเอาเห็ดมาให้
อ๋อใส่น้ำกัน
อ๋อเห็ดเอาไป
แต่มัน
อืมเหมือนทำไปแล้วเนาะ
ไปหยิบปลูก
ฟัดเธอ
นี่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 คน
หวานดู โอ้เนี่ย
อะไร
เหมือนทำต้องใส่อันนี้
เดี๋ยวหวานเอาเห็ดพึ่งมาใช่ป่ะเดี๋ยววันนี้จะลาบให้เขากิน
อ่า หนูบอกว่า
ไม่เก็บพริกนะลูก เดี๋ยวแสบตา อุ้ยนางฉลาด นางไปเก็บมะเขือ อ่า เก็บมะเขือมาให้มามิ มา คือต้นไม้เยอะมากค่ะ นี่ใบกระใบกระเพราเนาะ โหชะพลู คือได้อารมณ์เหมือนอยู่เมืองไทยเลยจริงๆนะคะเนี่ย มะละกอ โอ้โห ใบชะพลูเยอะมาก นี่น่าจะเป็นต้น มะเขือพวง โอ้โห นี่คือดงอะไรคะเนี่ย อื้อหือ โอ้โห ฟาร์ม ชะอม
เพิ่นได้แล้วหรอบ่ช่วยเขามาสั่งเขาอยู่
ก็แฟนเอาอัน มาใหม่ให้ หนูไปหาจะบ่
ออกแต่มันจะเป็นบนเหยียบบนไฟได้นี่ยากอีแก่
แง้มแง้มอยู่
แม่นเบิดได้ของข่อย
อันนี้บักย่อมมันมาบักย่อมมันมัน
เออ
โอ้ผม
เห็นไหมบอกว่ามะยม
นี่เสียง บอกให้ถอดแว่นตาเลยนะ อันนี้เสียงคนมาแล้ว
หวาน
ต้นไผ่ ไผ่ตรงโอ้นี่ไงป่ากะเพราไง
เนี่ย ดูดิ โอ้โห แล้วนี่อะไรใบชะพู
ไม่ใช่ใบพลู
นี่ เอาใบพลู
ไหน
นี่ไง
โอ้โอ้ใบชะพูอันนี้
ใบชะพู อุ้ยแล้วดูนี่
อันนี้ใบพลูเคี้ยวหมาก
หวานดูนี่ ดูนี่ อุ้ยเดี๋ยวซื้อ เดี๋ยวซื้อนี่ไปดีกว่า
เออนี่ไงพี่นกอ่ะ นี่เต็มเลยเป็นดงเลย
เนี่ยต้น ต้นอันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรอะที่พี่อยากได้อะ ต้นเนี้ย เอ่อ ใบอะไรนะ ใบมะกรูด
ซื้อไปเลยยกออกไปเลย
อันนี้ต้นอะไรอะหวาน เนี่ย
ฟ้าทลายโจร
โอ้โห
เออโจร
โจร โอ้โหใบเตย
มะเขือเอาไปปลูกพี่นก
เออ เดี๋ยวพี่เอาไปเลย ยกต้นไป
บ้าเขาปลูกแล้ว
มะเขือ แต่ไอเนี่ย ใบกะเพราเดี๋ยวต้องเอาไปแบบเยอะๆ
เออโอ้ไปเผื่อพี่ เดี๋ยวล่าเลยหนูจะเอามะละกอจากลูกของลูกก็ตามมะละกอ
โห เป็นสวนแบบเป็นสวนสวนกะเพราเลยเนาะ มีพริก
เนี่ยมะเขือเนี่ยผมชอบ
นี่ใบแมงลักนี่
เออเป็นไง
นี่ไงหวาน ใบแมงลัก
เออเต็มเลยตรงทางเดินอ่ะ
เออ
นี่ใบกะเพราเต็มเลย
เดี๋ยวขุด เดี๋ยวขุดไอ้นี่ไปดีกว่าขุดเป็นต้นๆไปโตะไปปลูกด้วยไง
อะไร
โอ้พริก
โอ้นี่
นี่ก็ดงอ้อยนะคะ นี่ส่วนดงอ้อยค่ะ ดงกระเพราไม่น่าเชื่อว่าที่นี่คืออเมริกานะคะ ดูค่ะ มันเยอะมากค่ะ อือหือ แล้วนี่ต้นอะไรเอ่ย นกกี้ก็ไม่รู้จักต้นไม้นัก แต่ที่แน่ๆนะนกกี้คงได้ขน ไปเยอะเลยอะ ตาตื่นใจมาก นี่นะคะ โอ้โห นี่คือตรงดง อ้อยนะคะ โอ้โห ดงอ้อย ดงอ้อย
ไป ผักบุ้งไปคล้องนี่กับพ่อบ่อึด
นั่นมันไม่มา
นี่เขาเรียกว่าหน่อไม้อะไรอ่ะเธอ
ไข่ตรงบ่
ไผ่บ่งวะ ไผ่บ่งกับไผ่ตรงนี่เนาะภาษาไทยเนาะ
ไม่กล้าน่ะ กลัวไปเหยียบของเขา
อุ้ยอุ้ย
ก็เหยียบเลยไม่ตายพี่นก นี่แหละเขาถึงเรียกว่าวัชพืชไง
ไม่เหนียวนะ มันเหนียวหรือไม่เหนียวกัน
ไม่เหนียวหรอกพี่
แล้วจะเอาไปปลูกได้ยังไงอ่ะเธอ
ก็ดึงลื้อไปหมดเลย
ไปที่เที่ยเลย
นี่ผักบุ้งแบบนี้อร่อยเนาะ
ผักบุ้งเต่า
หวานเคี้ยวดูยังอ่ะมันหวานยังมันมันหยาบบ่แต่ผมเคี้ยวไม่หยาบเท่าไหร่นะ
บัว พอดีเลยผักบุ้งนี่กินกับตำฮงแซ่บ
เอาไปแกงที่พวกแกงยังสุดแซ่บอยู่บ่
ใช่แกงเทโพแกงเทโพ
แซ่บแซ่บ
เอาอ้อยด้วยป่ะ
อ้อยด้วย อ้อยนำทำน้ำอ้อยอ่ะอยากได้น้ำอ้อยด้วย
มันมีแมงแคงความ
แมงอะไรนะ
แมงแคงมันกำลังจุจุกัน
คืออะไรวะ
มันแข็งอ่ะ
อุ้ยผักบุ้งทำไมเขาของเขาเยอะได้ขนาดนี้อ่ะ
ก็เขาปล่อยเลย
เขาปล่อยเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่รู้เขาปลูกหรือว่ามันเกิดเองไม่รู้
น่าจะปลูก
อันนี้กินกับส้มตำอร่อยนะเนี่ย
จ้ะ
อืม
ใช่ ฟังเพลงอะไรเนี่ย
เขาตั้งใจมากเลยเห็นปะ
เดี๋ยวถ้า เพราะว่าเครื่องมันอยู่ข้างใน คิดว่ามันมีใครอยู่นะเมื่อกี้ใช้เครื่องเป็นว่าล่ะ
เป็น แต่ว่าเครื่องมันมีกี่ซีรีส์อ่ะ มันมีแบบแตกต่างอะไรแค่ไหนอีก
อันนี้อันนี้คิดว่าเป็นซีรีส์เดียวนะ เออเพื่อนๆครับ วันนี้เรามาเจออ้อยแดงกันนะคะ แล้วก็
อ้อยแดง
อ้อยแดง
อ้อยแดงมันมันดีกว่าอ้อยเหลืองยังไง
เออมันจะมีความหวานแล้วก็เจ้มจนมากกว่านะ
มันจะเจ้มจนมากกว่าเลยนะ
ใช่ ถ้าอ้อยขาวเนี่ยมันจะปริมาณน้ำมันเยอะก็จริงแต่น้ำตาลมันไม่
ไอเนี่ยผักบุ้ง ผักบุ้งเนี่ยซอยซอยแล้วก็ไปผัดน้ำมันกินกับน้ำพริกปลาทู
เก็บผักกะเพราเอากะเพราอีกแม่นบ่
โอ้
โอ้ยบ่ทันและล่ะยาย
หน่อไม้อ่อนๆ
พอแล้วมั้ง
ใช่ล่ะ
โอ้สวนเรามีห้อนหมากองุ่นเนาะ
ดีตัวพอ
อ้อยเขาเต็มข้างหลังข้างล่างเลยนะ
ให้ให้เพสลี่มันได้เลย สีม่วงนี่ มันเกิดเพสลี่
โอ้ย นกกี้กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ตอนที่ไปที่สวนนะโอ้ยจะบอกว่านกกี้ร้อนมากจริงๆค่ะ แล้วก็ทำคลิปลำบากเพราะว่าไปกับเด็กๆด้วยพยายามที่จะถ่ายไม่ให้เห็น เอ่อน้องๆเขานะคะ เด็กๆเพราะว่า ก็ต้องเกรงใจครอบครัวของเอ่อน้ำหวานด้วยอะไรอย่างนี้ เพราะว่าเดี๋ยวกลัวว่าสามีเขาจะว่าคนฝรั่งเนี่ยโดยปกติแล้วหลายๆคนเลยดีกว่านะคะเขาไม่อยากให้ถ่ายรูปครอบครัวเขาหรือ ลูกเขาอะมาลงโซเชียล นกกี้ก็พยายามจะถ่ายแล้วก็ดูเด็กด้วย พยายามถ่ายให้ไม่เห็นมากที่สุด แล้วก็ดูเด็กด้วย แล้วก็อยากจะใช้ เวลาอยู่กับเด็กๆ อยู่กับเพื่อนๆ ก็เลยไม่ได้เอ่อเน้นคลิปมาก แต่ก็ยังอยากถ่ายคลิปมาให้เห็นว่าอยู่เมืองนอกเนี่ย อยู่ที่อเมริกาเนี่ย ก็ยังมีคนไทยรักในการทำสวน แล้วก็ สวนนี้เป็นสวนที่ใหญ่มากจริงๆ และเป็นเอ่อที่พึ่งของคนไทยเยอะมากนะคะ คือ ต้องบอกว่าเป็นที่พึ่งของนกกี้ด้วยเลยดีกว่า แล้วก็เป็นที่พึ่งของคนไทยอีกหลายคนเลย เพราะว่าคนไทยอยู่ที่ไหนก็อยากกินเอ่ออาหารไทยเนาะ อยากได้เอ่อพืชผักไทยๆมาปรุงอาหาร ยังไงถ้านกกี้ได้ไปสวนนี้อีกนกกี้จะเก็บภาพเก็บวิดีโอมาฝากอีกนะคะ รอบนี้ร้อนมากๆ ร้อนมากๆจริงๆแล้วไปครั้งแรกด้วยนกกี้ก็ คือใส่ขายาวไปนั่นแหละ ใส่รองเท้า ผ้าใบไปนั่นแหละ แต่ว่า ก็ รอบหน้าคิดว่าจะใส่เป็นรองรองเท้าบูทที่มันแบบ หญ้ามันไม่ทิ่มอ่ะ ก็คือจะเตรียมตัวไปให้ดีกว่านี้นะคะ ยังไงเอ่อนกกี้อยากให้เห็นชีวิตคนไทยที่นี่มีหลากหลายอาชีพนะคะ นกกี้จะพยายามไปเก็บภาพหลาย ๆ ที่มาให้ชมค่ะ คลิปนี้นกกี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย